สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
อันลงคลิปสวยหน่อยเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ปรึกษาหารือกันกับครอบครัวเฮานี่แหละพี่น้องค่ะ
อ๋อ
อืม
ปรึกษาหารือกันเลือกน้องคิงนี่แหละก็อันโรงเรียนกับวันที่หนึ่งกันยาเนี่ยเขาก็สิเปิดแล้วเนาะอยู่ลาวนะพี่น้อง
เออวันที่หนึ่งเปิดวันที่หนึ่งนะมือสิมืออื่นมือฮื้อนี่บ่สิมืออะไรเด้วันที่สามสิบบ่มื้อนี้
สามสิบหมื่นกับสามสิบเอ็ดแล้วเด้นี่
เดือนนี้เมื่อสามสิบเอ็ดเนาะ
สิเปิดแล้ว
ก็เลยเซียนตัดสินใจแล้วสิให้เพิ่นเมื่อพี่น้อง เพราะว่าคือเว้ากันน่ะว่าสิแล่นเรื่องไม่ให้เฮียนอยู่พี่ก็ย่านมันยากทางนี่เพราะว่าอันสิเรียนแบบใดล่ะคือจังเขียนบ่เป็น อ่านเป็นอยู่มันก็คือบ่แม่นภาษาบ้านเฮามันคือสิยากเพิ่น
อืม
เพิ่นบ่ได้เรียนมาแต่ต้น
ว่านะ
อืมเฮาเฮียนลาวมาแต่ต้นแล้วนะ
อืม นั่นแหละบ่ได้เรียนมาแต่
อืม
อืม
ต้นเราก็เลยอืมย่านมันยากเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าซั่นแหละอันคิงอยากเมื่อเรียนอยู่ลาวก็เลยขอยก็เลยว่าเจ้าสิเมื่ออยู่นำไผก็เลยคุยกันกับนางอ้นพี่น้องนางอ้นว่าก็เลยว่าเออถ้ามาก็เพิ่นก็สิรับรองหลาน
อืม
ส่งหลานเรียนซอยกันแหละพี่น้อง
อืม
ขาดเรือกันยังก็ซอยกัน ก็เลยว่าเอาเมื่อก็เมื่อถ้าว่าอังซั่นก็ปิดเทอม
อืม แล่น
ปิดเทอมอยากมาก็จังมาใหม่
อืมยามปิดเทอมก็จั่งมาเล่น
เออ
ตอนนี้เขากำลังซื้อใบคำห้องอิหยังหมดเลยนะทางนี้เขาจะทางทางพุ่นน่ะนะเขาแล่นแล้วเพราะว่าเขาสิเริ่มเรียนแล้วเขาจัดโต๊ะจัด
เออ อืม ก็เลยให้เมื่อ
เออ
ตังในเข้าห้องเขา
เฮ็ดคลิปให้เราก็
ถาม
ยังแล้ว
สิออกไป
อืม
ถามไปเฮ็ดใบนะให้เพิ่นให้น้าสาวเพิ่นมาหับเอาพี่น้องค่ะ
เอิ้นมาหับอยู่ด่านลาว
อยู่ด่าน
อืม
อืมอยู่ด่านลาวหรือจะให้ขามมาไทย
อยู่ด่านลาวรับอยู่ด่านลาวเขาส่งน่ะทิ้งขึ้นรถเมล์แล้วก็
อืม
เจ้าไปเป็นอยู่บ่ล่ะขาม
เอาเราก็ไปส่งหลาน
อ้าวขึ้นรถส่งขึ้นรถเมล์แล้วก็ลงรถแล้วก็นั่งอ้นก็ลัดเอาอยู่หันโลดลงรถก็นั่งอ้นออกมาเอาโลดนะ
อืม เออ มันบ่ได้ยากเด้
โอ้ตีเออบ่ขอญาตว่าเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นนะเพิ่นก็ไป
อืม
แต่ว่าเราก็ไปเฮ็ดให้หลาน
เฮ็ดอันใบหันใบนี่หั้นนะความหมายของข่อยหั้นนะ
บ่มันบ่ได้ยากดอกเพิ่นก็นั่งอ้นมาลัดเอาพาเส้นบอกเส้นบัตรหั้นนะอยู่ฝั่งลาวหั้นนะมันบ่ได้ยาก
เออ แม่น
อยู่ฝั่งนี้ก็คือเฮาแล่นเรื่องให้เฮาพาเฮ็ดน่ะอยู่ฝั่งนี้หั้นน่ะเออตมไทยนั่นน่ะ
เออ อืมอืม
ทางนี้เฮ็ดให้ส่งขึ้นรถขึ้นหยังอืม
อืม
คันว่าเออได้เด้อเด้อคิงได้แล้วได้ใบเดินทางแล้วเฮาก็โทรบอกทางนั้นมาก็แป๊บเดียวมาก็คราวเดียวก็ฮอดด่านลาวบ่ได้ไกลกันพี่น้อง
เรียนอยู่ลาวก็จริงนะแต่ถ้าอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีละให้มานะ
บ่ได้ไกล
มาเฮ็ดใบอีหยังอันนั้นใบคัดเลือกเข้าหอกทหารนั่น
เออ
เออ
เขาเอิ้นได้บ่ได้ได้
เออ เออก็ได้มาอีก
อืม
เออ
อืม
จั่งมาเฮ็ดเออ
เออ
ไปไปมาๆแหละ
อืม
เออ
ก็ได้มาอีกอายุเท่าไหร่20ปี18ปีเนาะค่ะมารายงานตัวเนาะ
สิบเจ็ดปี
17ปีบอกมารายงานตัว
อืมสิบเจ็ดปีมาเอาใบอย่ามาหาพ่อมันให้พ่อมันพาเฮ็ด
เออ มารายงานตัวคัดเลือกทหารนะ
พ่อมันบอกอยู่อย่าเฮ็ดลูกหละอย่าเฮ็ดลูกหละเอาเพียงมาเสียบมันบอกยาก
อืม ก็ได้มาอีก
ก็ต้องได้มาเพราะว่ามันต้องได้คัดเลือกได้พี่น้อง
อืมลงมา
อืมเพิ่นต้องเอิ้นหาไปแบบนั้นบ่ได้
อืม
เพราะว่าเราเป็นคนไทย
อืมก็ยังบอกอีกที่หนึ่งอีกหลายปีอยู่ดอก
เพิ่นเป็นคนสองสัญชาติพี่น้องโอ้บ่หลายปีแล้วนี่ก็สิบห้าได้ได้อีกสองปีได้พอ
ยังสองปี
เออสองปี
สิบห้าได้นี่เดือนสิบเอ็ดนี่ก็สิบห้า
เหลือสองเหลือสองปี
เออ
เพิ่นเกิดเดือนสิบเอ็ดแล้วว่ะ
ข้างหน้า อืม
อีกสองปีนี่แหละเออ
อีกสองปีก็ได้ก็ได้
เออ
มาก็ไปหาพ่อเขาพุ่นแหละพ่อเขาเฮ็ด
ก็ได้มาคัดเลือกอืม
อื
อืมพ่อเพิ่นพาเฮ็ดพาทำเพราะว่าเพิ่นขึ้นสำเนาทะเบียนบ้านนำพ่อเพิ่นเนาะพี่น้อง
เอาเว้าดูบัดนี้มาอยู่นำหลานมานาสองเดือนเท่าเนาะแม่นบ่ครับแม่
สองเดือนแล้ว
เป็นความรู้สึกจั่งใดเว้าดูม่วนบ่จั่งใด
สองเดือนสองเดือนกว่า
อืม อาจจะม่วนแน่
อืม ก็มีร้ายมีดีกันแหน่ปกติหน้าหลานเนาะล่ะเนาะ
ว่า
แม่นบัดนี้ก็พู้นล่ะปิดเทอมก็ยังมาเล่นนำหมู่น้าใหม่บัดนี้
อืมแต่ว่าถ้าน้องอ้นรับรองให้ข้อยก็สบายใจพี่น้องบ่แม่นหยังดอก
แม่น ปรึกษากันก็เลยว่าจั่งซั้นก็คันสิไปอยู่นำแม่ก็โอกาสที่ได้เรียนมันก็ยากเนาะแม่เลาเนาะเราก็รู้อยู่พี่น้อง
ถ้าเมื่ออยู่นำแม่ก็คือบ่ได้เรียนเลยแหละ
เพราะว่าข่อยสิเมื่อ
เออ
คันข่อยสิเมื่อแลนอิหยังหนังสือจากอาจารย์ทั้งพุ่นมากก็คือเพื่อสิแลนเพื่อจะได้เรียนก็ยากกว่า
แม่นครับ
ปีหน้าพุ่นละปีหน้าพุ่นละจัง
เออยามใดสิ
เออ
ได้เรียน
ได้เรียนนะ
ปิดเทอมปีหน้า
ปรึกบัดนี้ฟังคำแนะนำ FC นี่ล่ะ FC เพิ่นป้าลุงเนาะเพิ่นพิมพ์มาเนาะ
อืมเออ
ว่าลองปรึกษาน้องอ้นเบิ่งดูเพิ่นจะให้ไปอยู่นำนางอ้นเออ
ก็เรียนจบแล้วเฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดงานก็สุดแล้ว เพราะว่า
อืม
เฮาตั้งใจให้หลานได้เรียนแล้วเด้
แม่น
เพราะว่าทางนั้นกำลังเปิดเรียน
ส่วน
มานี่ค่ะมานี่
แล้วก็เลยเอ้า
ส่วนอันค่าเล่าเรียนนี่ก็น้านี่ล่ะยายล่ะช่วยเหลือกันน่ะได้ขาดเหลือเนาะ
บ่เรียน
แต่เพียงแค่ว่าให้ไปอยู่นำนางอ้นซื่อๆอืม
ซอยเรือกับเสื้อผ้าหน้าแพรหั่นแหละ อืมซอยพ่อกำลังของเฮาคือกันพี่น้อง
แม่น
ขาดเรือหยังก็
ไปซอยกันไปแล้วบ่ได้ป้าบ่ได้ถิ่มดอกทางนี้ก็
เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรดอกแค่นั้นแหละ
อืม
ซอยแม่แน่
อืม
ตะมนแน่อ้นแน่ซอยกันซอยกันไปนั่นแหละเฮ็ดจังได
อืม แม่นครับ
หาแต่ว่าเพิ่นสิเรียนได้ส่ำใดอืม
อืม
แค่นั้นแหละ
เฮียนก็ขาดจากเมื่อเฮียนก็คือตั้งใจเฮียน
เออตั้งใจเรียน
อืม
อย่าสู่ให้ผู้รักผู้ใหญ่เสียมุกเสียใจ
อืม
ก็คือตั้งใจเฮียนคืออยากเฮียนอีหลี อืม มีความรู้มันก็ย่อมดีกว่าบ่มีความรู้
ตั้งใจเรียนนั่นแหละ เอาแต่โทรศัพท์หลายก็บ่เป็นนะต้องตั้งใจเรียน
อยู่ อยู่ไสก็มีความรู้อยู่
อืม
นั่นน่ะ
ไสก็มีความรู้เพราะพูดคนมีความรู้แหละพี่น้องเรียนอยู่ไสก็ดีเบิด
สรุป สรุปแล้วก็ไปอยู่นำอั่นน้าสาวอ้นเนาะ
แม่นจ้า
อยู่นำนาสาวอ้น
น้าสาวอ้น เอาน้องเมฆช่วย
สาวอ้นเพิ่นสิรับ ไปหับไปส่งหั่นแหละพี่น้อง
อืมเพราะว่ามีรถเด้เป็นเฮือนนำแม่ก็บ่มีรถยากหับส่งหยังก็ยาก
ไปเอา ไปซอย ไปอยู่พุ่นก็เฮ็ดคือกันแหละเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานอยู่ซื่อๆก็บ่ได้
แล้วมันอืม
ต้องรู้จักซอยเพิ่นอยู่บ้านท่านอิหยังก็เพิ่นว่าอิหยังก็
อย่านิ่งดูดาย
อย่านิ่งดูดายปั้มวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นทำนองนั้น
อยู่นำแม่น่ะมันเป็นอยู่ดอกอยู่นำแม่น่ะก็อยู่นำนางอ้นนั่นแหละที่ว่าแม่สบายใจก็คือว่าเพิ่นสิมาอยู่นำนางอ้นก็จังสบายใจนี่นะก็ได้คุยกับอ้น
ทำนองนั้นแหละพี่น้อง แม่น
อืม
แล้วเมื่อกี้ฮะก็วางสายไปเมื่อกี้นี่คุย
แม่นครับ
แม่นแม่นแม่น
กับลูก เออ
ถ้าเมื่ออยู่นำแม่เพิ่นก็บ่อยากให้เมื่อได้พี่น้องเอ้ยเออถ้าว่าอยู่นำนางอ้นน่ะโอเคอยู่ อยู่นำน้าสาวน่ะผู้เพิ่นแบบว่า
อืม อืม
ผู้เขาเจ้าอันอันนั้นแล้วหั้นนะเพราะเบิ่งแน่ลูกเจ้าหันท่าหน้า
แต่ว่า เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
มาลูกมา
อืม
เสื่อมแล้วเนี่ยนะ
มื้อนี้หาแดดพี่สั่งพัดเอาก็เอาฮ้อนก็ฮ้อนแท้ๆพี่น้อง
อ๋อ
แดดร้อน
ค่ะ
อืมลูก
แล้วเนาะ
อืม
นั่นนั่นนั่นเออจ้ะจ้ะจ้ะนี่พ่อลูกให้ลูกให้มันท่าหน้าเพิ่นมานี่พ่อลูกให้สวยจังเลย
อืม แล้วก็เบิ่งน้องและเมื่อไปก็เบิ่งนางนุ่งเบิ่งทะเมฆนั่นแหละ
เออสวยจังเลย
ฟังความนะสาวอ้นเว้าหยังก็ฟังความ
สวยจังเล ย เก่งจังเลย
อืมเพิ่นบอกเพิ่นหยังก็ฟังความเอาหั่นแหละแนวใดสิได้ดีก็ฟังเอา
อืม มาพ่อเฮ็ดให้มา หูไปไปไป โอ้เก่งจังเลย
ไปอยู่ห้องกันไปฮ้อนฮ้อนนะ
ฮ้อนอะไรเด้อ
เออ
มื้อนี้ฮ้อนอะไรเด้อ
แดดแห้งแดดมื้อนี้
แดดสามมื้อแล้วบ่มีฝนเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
แดดเอาเลย
แดดสามเดือนสี่สามเดือนสี่เดือนห้าพี่น้องค่ะใส่เสื้อผ้าเขาเอาไปพอแต่ใส่แต่มันมาพี่ผมบ่มีใส่อีก
มาพี่กะนุงมาพี่กะนุงพี่แหละไว้นี่บ่เอาเมื่อหมดดอกเอาเมื่อ
เอาไว้นี่แน่ไว้พุ่นแน่
แล้วเมื่อเบิดดอกเอามาแต่พอดีเมื่อหั้นแหละ
เออ เออเอาเมื่อพ่อได้ได้นุ่งแล้วก็บัดมาก็นุ่งพี่
ยังเหลืออยู่เนี่ย
เมื่อพุ่นก็นุ่งพุ่นนั่นแหละเสื้อผ้าอยู่เฮือนก็ยังบ่ได้หลายในห้องหันหอยในห้องน่ะ
อืม
เสื้อผ้าอยู่พุ่นก็หลายอยู่
ตัวยังตัวใดยังใส่บ่ได้ก็เอาไว้นี่ใส่ได้ก็จะมาเอาเสื้อผ้าตาแพง
เมื่อเมื่อ อืม ได้ได้แล้วก็ต้องเอา
เมื่อไปกับมันหกมันไม่มีหมุงเมียนเฮือนสะอ้นน่ะก็บ่มีหมุงเมียนเสื้อผ้าเต
นุ่ง มีหม้องเมียน็
มอยู่จักพี่สัง
ห้องเออมีหม้องเมียนเสื้อผ้าได้ห้องก็ได้
ยัดเต็มอยู่เพิ่นน่ะ
อืม
ห้องน้อยๆก็ซื้อตุซื้อตังเต็มอยู่ในห้องน่ะอืม
นี่หม้องสิเมียน เต็มหมด
อยู่ในสวนบ่อึดบ่เมียนนะมันโล่ง
มีหม้องหอย
อืมฮ้อนแท้ๆพี่น้อง
เมื่อข้อยก็พับใส่ตะกร้าเมียนเครื่องข้อยก็ยังบ่ได้เอาเมื่อหมดแต่เครื่องข้อยยังเฮือนอ้นข้อย
เออก็ไว้หันแหละหันเทื่อจะไปหันเจ้าก็ใส่อยู่หันเทื่อนอนหันแน่นอนพี่แน่นอนพุ่นแน่อืมหอบไปหอบมาคืออยู่นี่ล่ะบัดจะเมื่อจะไว้นี่เสื้อผ้าเจ้า บัดมาก็นอนมาก็มาแต่โต
อยู่นี่ก็บ่ได้ถือเมื่อพี่น้องถือมาพี่ก็ป้าไว้พี่บัดมาก็มาแต่โจรบ่น่ะมานุ่งพี่เสื้อผ้าไปพุ่นก็นุ่งพุ่น
แม่น แม่นอยู่
เสื้อผ้าน่ะบางทีนี่ก็บ่ได้ฮุบไปฮุบมามันก็สิไปไปมาๆเนาะนอน
ข้านหอบ
ไปเมื่อพุ่นก็เมื่อนอนบางเทื่อจากนอนเฮือนอ้นก็นอนนำลูกนำหลานนอนเฮือนตัวเองก็นอน
อืม
มาพี่ก็มาไปประสั่นนะ
แม่นเลย
เฮ็ดจั่งใดลูกหลานพุ่นก็ลูกอยู่พี่ก็ลูก
ไปนอนกับลูกอีแม่สามเฮือนเลยเจ้า
ไปหมด อืม อืมสามเฮือน
เฮือนเจ้าเฮือนนางอ้นเฮือนข่อยสามเฮือนเลย ลูกหลานเต็มเฮือนเต็มซานนี่แหละเนาะพี่น้อง
ข้อยบ่ได้เอากระแจไว้ให้เพิ่นกระแจนอนในห้องนอนนั่นเพิ่นเมื่อนอนเฮือนนอนในนั้น
หาเด้ก็ฝากเมื่อนั้นมานี่เด้
อืม
เอาเมื่อดอกหนึงเอาไว้ให้สาวอ้น
เออเออเออแม่น
อะไรพาเนี่ย
เออ
กระแจอันห้องแม่น่ะมันอ้นแล้วจากเมื่อนอนเฮือนแม่แล้วก็ให้เรานอนในบ่อนเพราะมันมีสองบ่อนบ่นอนน่ะ
บัดออกมาแล้วก็ลอกเมียน
อืมเจ้าใช้กระเป๋าแม่ตัวน่ะฮะเอามาด้วยเออกระแจเออในหันแหละ
เป๋า กระเป๋านี่บ่ เอา
กระแจห้องข่อยนะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยข้อยก็ปวดขาเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะก็บ่มีหยังดอกก็ปรึกษาหารือจะหน่อยว่าเอ้าถ้าบ่เฮ็ดคลิปว่าเอ้าน้องคิงคือจังอยู่ลาวแล้ว
ให้เพิ่นอนามัยเฮือนซานให้แหน่
เป็นหยังอีกข่อยว่าคิดไปต่างๆ นานาพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดหยังเฮาก็ไปมาลาหวายเนาะมาก็บอกไปก็บอกพี่น้องสิเฮ็ดกระปุบกระปับ
แม่น
อืม
มันก็บ่แม่นแนว FC ก็คือคนในครอบครัวเฮามีหยังเฮาก็อยากบอกเพิ่นให้เพิ่นรับรู้นำกันเนาะพี่น้อง อืมจะได้ว่าอยู่บ่ซื่อว่าเอ้าอยู่บ่ซื่อว่าน้องคิงโพเฮือนนางอ้นแล้วมันเป็นหยังสูมันเป็นหยังสูบัดพากันสงสัยกันอีกพะนะอ่าเขาก็บอก FC แหละก็คือเว้าหั่นแหละเมื่อเฮียนพูดถ้าเฮียนอยู่พี่ก็คิดยากแล้วจักสิเฮียนแนวใดเฮาสิเป็นบ่ล่ะแซลมอนมันสิเป็นแนวใดบัดคิด
ใช้ว่ากระแจตัวนั้นวะ
เว้ยถ้าคิดไปนั่นก็เมื่อเฮียนอยู่เฮือนพุ่นว่าเมื่อบ้านผู้เว้าน้ำสาวอ้นดูว่าเมื่ออยู่น้ำสาวอ้น
อืมบ่แม่นตัว
เออว่าเมื่ออยู่น้ำสาวอ้นก็เมื่อสาวอ้นว่าเออสาวอ้นเราก็บ่ยากดอกเออมามาว่ะแล้วแต่อยากอยู่ดอกอยากไปอยากมาก็ไป อยากมาก็มาอยากไปก็ไปบ่ได้ห้ามดอกลูกหลาน อืม
เนาะคือบ่เห็นกระแจเฮือนก็บอก
ไปพุ่นกับมวนมาพี่กับมวนเปลี่ยนหมองอยู่
ไปไว้ใช้บัดนี้ ก็คือว่าเขาไว้ในถุง
เบื่อทางพุ่นก็มาอยู่ทางพี่เนาะพี่น้อง
อ่าชีวิตคนเรามันก็ต้องหาสิ่งที่ดีให้กับตัวเองนั่นแหละ
แม่น
คนเรา
อนาคตบ่ต้องเว้าถึงมันดอกเอาปัจจุบันนี่พี่น้อง
แม่น
เฮาบ่ฮู้ดอกอนาคตบางเทื่ออนาคตอยู่ซื่อนอนอยู่ซื่อไหลตายซั่นอนาคตแต่เรียบร้อย
อืม
แม่นบ่
ต้องคิดหลายนะอนาคตเอาปัจจุบันเฮาให้ดีที่สุด
เออตัวนี้แหละ
เอาล่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไปส่งหลานแล้วเพราะว่าจะหน่อยหมองเฮ็ดใบหามันสิบ่ได้มันสิค่ำ
แม่น แม่นโอเคครับพี่น้อง
เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ
บาย